ตอนที่สองกลับเมืองไทย สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด การเชิญเสด็จกลับสู่พระนคร ตั้งแต่ได้เชิญพระองค์เจ้าอนันทมหิดลขึ้นครองราชย์รัฐบาลก็คิดที่จะเชิญเสด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่กลับเมืองไทย เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าแม่ก็ได้พูดไว้เลยว่าถ้าจะต้องเสด็จกลับเมืองไทยไม่ควรเสด็จทันทีเพราะกำลังเป็นหน้าร้อนที่เมืองไทยเกรงว่าจะทำให้ไม่สบายดังที่กล่าวไปแล้วรัฐบาลให้พระเจ้าพระยาพระศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามรอคำสั่งอยู่ที่โรซาน หลังจากที่ได้มาเฝ้าเชิญพระองค์ชายขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการคำสั่งที่ไปถึงปลายปลายเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นก็คือโทรเลขให้กราบบังคมทูลว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และรัฐบาลอยากเชิญเสด็จกลับชั่วคราวประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แม่ไม่ได้ตอบว่าอย่างไรแต่ทางรัฐบาลก็เริ่มเตรียมการรับเสด็จอย่างใหญ่โตและละเอียดในเดือนกรกฎาคมในเดือนสิงหาคมก็เริ่มสอบถามเรื่องตารางเรือต่างๆที่จะออกจากยุโรปและถึงเมืองไทยในเวลาที่เหมาะสมได้ส่งเครื่องแบบทรงจักรีที่จะทรงในพิธีต่างๆพร้อมทั้งเครื่องประกอบต่างๆมาถวาย เมื่อพระเรียมวิราชภาคและหลวงประดิษฐ์มนูธรรมแวะมาเฝ้าก่อนที่จะไปปารีสได้มาพูดถึงเรื่องกลับเมืองไทยอีกแม่เขียนถึงสมเด็จพระพันวษาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ว่า พระเรียมก็มาพูดอีกว่าถ้าเมืองไทยอยากให้กลับในเดือนพฤศจิกายนและรัฐบาลอยากให้พระเรียมตามเสด็จกลับมาด้วยหม่อมฉันก็พูดแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ว่าจะต้องไปจริงๆก็อาจได้แต่หมอเห็นว่าควรรอปีหน้าหม่อมฉันไม่ทราบว่าใต้ฝ่าพระบาทได้ทรงอนุญาตไว้แล้วหรือยังคณะผู้สำเร็จทางราชการหรือรัฐบาลเขาคงจะไม่ถามหม่อมฉันมาเขาคงต้องกราบทูลใต้ฝ่าพระบาท หม่อมฉันรู้สึกว่าจะเหมาะมากถ้าใต้ฝ่าพระบาทรับสั่งกับคณะผู้สำเร็จราชการว่าหม่อมฉันกราบทูลไปว่าหมอเขาแนะนำว่านันไม่ควรจะกลับในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาอยากให้นันได้พักและขึ้นภูเขาหน้าหนาวอีกหนหนึ่งให้ร่างกายและเส้นประสาทแข็งแรงขึ้นกว่าเดี๋ยวนี้จะได้ทนต่อการต้อนรับได้ดีขึ้นกว่าเวลานี้สักหน่อย วันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบสอง กันยายนแม่ถือโอกาสเขียนถึงพระองค์อาทิตย์ทิพย์อาภาผู้สำเร็จราชการคนหนึ่งซึ่งแม่รู้จักดีเพราะได้เดินทางไปอเมริกาพร้อมกันเมื่อสมัยยังเป็นนักเรียนคือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หม่อมฉันขอบพระทัยมากสำหรับลายพระหัตถ์และรู้สึกยินดีมากที่โปรดที่จะถือเป็นกันเองอย่างเช่นเคยมา หม่อมฉันยินดีมากที่ท่านได้เป็นผู้สำเร็จราชการองค์หนึ่งในคณะนี้เพราะหม่อมฉันเชื่อว่าท่านคงเข้าพระทัยต่อความประสงค์และหวังของเราดี เพราะทรงได้เคยสนิทสนมกับทูลกระหม่อมมากความประสงค์และความหวังของเราก็ไม่ได้ผิดอะไรไปกับทูลกระหม่อมคือพยายามที่จะทำตนให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองของเรา และการที่นันเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นไม่ได้ทำให้เรายินดีชื่นชมในยศศักดิ์เลย กลับเบื่อเสียอย่างมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่มาช่วยดับให้ความเบื่อน้อยลงไป คือ ดิวตี้ สำหรับประเทศ และหม่อมฉันหวังอยู่เสมอว่า การที่นันเป็นกษัตริย์ขึ้นจะทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองจริงๆ ถ้าเป็นประโยชน์ที่เราสละก็ได้ผล ผลในยศศักดิ์และเงินนั้นหม่อมฉันไม่เรียกว่าผล ทีนี้หม่อมฉันจะพูดเรื่องการกลับเมืองไทย ตามที่หม่อมฉันได้ทราบก็ว่าเสด็จในกรมขุนชัยนาทกับหลวงธำรงได้ปรึกษากันแล้วว่าจะรอไปอีกปีหนึ่ง เพราะเวลานี้นั่นอยู่ค่อนข้างจะอ่อนแอมากในเรื่องเส้นประสาท เนื่องจากในการตั้งเป็นคิงขึ้น หม่อมฉันก็ได้ถามหมอที่เขาได้ดูแลมาตั้งแต่แรก มาถึงที่นี่ว่าเขามีความเห็นอย่างไร ถึงเรื่องที่จะกลับเมืองไทยชั่วคราวนี้ เขาก็บอกว่าถ้าจะต้องกลับจริงๆก็ได้ เพราะนันไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่เขาเห็นว่าจะดีกว่ามาก ถ้านันรอไปอีกปีหนึ่ง สำหรับระยะที่จะต้องได้รับ emotion ที่จะมีเมื่อถึงเมืองไทย ให้ห่างกันกับที่ได้รับมาแล้ว นันถ้าดูแลเผินๆก็ไม่รู้ว่าอ่อนแออะไร แต่ที่จริงอ่อนแอมาก และต้องระวังมากทีเดียว ในทางอนามัย หม่อมฉันเข้าใจดีทีเดียว ในการที่ควรจะกลับไปชั่วคราว และเห็นว่าควรมาก และถ้ารอไปอีกปีหนึ่ง จะดีกว่าสำหรับสุขภาพของนัน หม่อมฉันเชื่อในการกันดีกว่าแก้ เพราะท่านเองได้ทรงเห็นแล้วว่าในเคสของทูลหม่อมจนต้องสิ้นพระชนไป เพราะเรื่องกันไม่พอ สุขภาพของนันก็มีคล้ายทูลกระหม่อมมาก พระองค์อาทิตย์ทรงนำหนังสือฉบับนี้เสนอคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งรู้สึกหนักใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ประกาศให้มหาชนทราบทั่วกันแล้วว่าจะเสด็จกลับในปีนี้ และได้เตรียมการไว้พร้อมแล้ว แต่เมื่อพระราชชนนีเองขอมาเช่นนี้ จะคงยืนตามเดิมก็คงจะเกิดการขัดใจขึ้นเป็นแน่แท้ น่าจะอนุโลมให้เสียสักคราวหนึ่ง คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จึงได้ลงมติด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีว่าควรเลื่อนกำหนดการเสด็จกลับนั้นไปในปีหน้า รัฐบาลได้แถลงการว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไม่เสด็จกลับตามกำหนดเดิม เนื่องจากเหตุการณ์ซึ่งมีอยู่ตามทางที่จะเสด็จพระราชดำเนิน ไม่เป็นการสะดวกที่จะเสด็จกลับ เหตุการณ์ซึ่งมีอยู่ตามทางนั่นก็คือสงครามที่จะเกิดขึ้นพอดีระหว่างอิตาลีกับอบิสซิเนีย และสถานการณ์ตึงเครียดในยุโรปโดยทั่วๆไป พระองค์อาทิตย์ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงแม่ ลงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และรัฐบาลก็ได้บอกมาทางสถานทูตถึงการงดเสด็จกลับในปีนี้ แม่ได้เขียนถึงสมเด็จพระพันวษาวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ว่า เผอิญนันก็มาประชวรด้วย ถ้าจะต้องออกเดินทางวันที่ สิบสอง เดือนหน้าก็คงหายไม่ทัน นั่นพอเป็นอะไรเข้าก็เป็นมากและนานกว่าเล็ก เมื่อถึงปี สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า คณะผู้สำเร็จก็นำเรื่องเสด็จพระราชดำเนินกลับพระนครมาพิจารณาใหม่และได้กล่าวด้วยว่าตามโบราณราชประเพณีก็มีหลักสำคัญว่าพระมหากษัตริย์เมื่อได้ทรงราชแล้วจำต้องรีบทำพิธีบรมราชาภิเษกโดยเร็วเพราะหาไม่แล้วยังไม่ถือว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์โดยบริบูรณ์คือยังเป็นพระบาทสมเด็จไม่ได้พระสงฆ์ยังถวายอดิเรกไม่ได้เป็นการทำให้ขลุกขลักมากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จขึ้นครองราชย์ถึงปีกว่าแล้วยังหาได้ทรงทำพระราชพิธีนี้ไม่ดูเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้มีหนังสือเชิญเสด็จพระราชดำเนินกลับพระนครชั่วคราวในปลายเดือนกันยายนหรือต้นตุลาคมพร้อมทั้งได้มีจดหมายส่วนพระองค์จากพระองค์อาทิตย์ถึงแม่ในเรื่องเดียวกันแม่ก็ไม่ได้ตอบอย่างเป็นทางการเพียงแต่บอกว่ารอรับสั่งของสมเด็จพระพันวษาจนสำเร็จผู้ราชการต้องมีหนังสือถึงสมเด็จพระพันวษาขอพระราชทานพระกระแสรับสั่งในเรื่องนี้ไปยังแม่ทรงตอบว่าไม่เป็นการเหมาะสมที่พระนัดดาซึ่งอ่อนแอจะกลับในเวลานี้และจะส่งแจ้งไปดังนี้ที่พระชนนีทรงนึกว่า เห็นพ้องด้วยแล้วจึงได้จัดส่งพระยาวิชิตวงศ์วุฒิไกรออกไปซึ่งเห็นว่าเป็นการเหมาะทีเดียวจะได้พูดจาสั่งสอนขนบธรรมเนียมประเพณีให้เข้าอกเข้าใจขึ้น ในที่สุดแม่ได้ให้หลวงสิริมีจดหมายรายงานไปยังคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญดีแต่เกรงว่าถ้าต้องทรงเหนื่อยมากอาจประชวรไปอีกได้พร้อมทั้งส่งรายงานของแพทย์ประจำพระองค์ไปด้วยซึ่งจบลงว่า เห็นว่าเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะปล่อยให้พระองค์ทรงดำเนินการเป็นอยู่แห่งชีวิตตามแบบอย่างที่ทรงดำเนินอยู่โดยไม่ให้ขาดตอนคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะให้ทรงแข็งแรงยิ่งขึ้นและเพิ่มความต้านทานของพระองค์ให้ทรงพระเจริญเติบโตเป็นชายหนุ่มแล้วเป็นชายที่แข็งแรงและทนทานปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นอันว่าไม่ได้กลับเมืองไทยกัน เมื่อถึงเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พระองค์อาทิตย์ได้มีจดหมายถึงสมเด็จพระพันวษาเรื่องการที่จะเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับสู่พระนครสมเด็จทรงตอบว่าทรงเห็นชอบด้วยแต่ขอเวลาที่จะมีรับสั่งไปที่แม่เองเมื่อหลวงสิริถามแม่ถึงการกลับเมืองไทยในปีนี้หลังจากที่แม่ได้รับลายพระหัตถ์จากสมเด็จพระพันวษาแล้วแม่ก็ตอบว่าไม่มีเหตุขัดข้องประการใด เดือนมิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้มีหนังสือไปทูลปรึกษาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์พระอิสริยยศในขณะนั้น ซึ่งเคยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าในการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จกลับมานั้นสมควรจะมีการบรมราชาภิเษกด้วยหรือไม่สมเด็จกรมพระนริศทรงตอบว่าการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระราชพิธีใหญ่ต้องทำการหลายวันผู้อื่นนั้นไม่เป็นไรข้อสำคัญอยู่ที่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากจะต้องทรงทรมานพระกายเสด็จพระราชดำเนินมาเข้าพระราชพิธีเป็นหลายวันแล้วยังต้องทรงท่องคาถาภาษาบาลีและท่องพระราชดำรัสภาษาไทยอันจะได้ตรัสตอบเจ้าหน้าที่ซึ่งจะกราบบังคมทูลในการพระราชพิธีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระชนน้อยเข้าใจว่ากำลังทรงเล่าเรียนอยู่บัดนี้หนักไปทางหนังสือภาษาฝรั่งหากจะจัดให้ทรงท่องภาษาบาลีและภาษาไทยมากมายสำหรับใช้จำเพาะแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเกรงว่าจะเป็นความลำบากแล้วได้ผลไม่สมควรกันพระองค์ก็เป็นพระมหากษัตริย์แห่งสยามประเทศแล้วโดยอเนกชนนิกรสมมุติแม้จะประกอบหรือไม่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกดูเหมือนจะไม่เกิดผลต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นการลำบากยากใหญ่จะยังไม่ทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกคิดดูก็ไม่เห็นว่าจะมีทางเสียหายประการใดเลย ตามความในหนังสือมีทางเลือกอยู่ว่าหรือจะทำย่นย่อแต่เพียงพอเป็นสังเขปยังไม่ทราบว่าทางดำริอันจะทำเพียงสังเขปนั้นจะตัดลงทำเพียงเท่าใด อันหนึ่งเข้าใจว่าในการเสด็จพระราชดำเนินมาครั้งนี้คงจะต้องมาพิธีอะไรอีกหลายอย่างรวมทั้งพิธีบรมราชาภิเษกด้วยก็คงเป็นการล้นเหลืออยู่เหนือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากหากว่าพิธีบรมราชาภิเษกย่นย่อทำแต่เล็กน้อยเพียงพอสังเขปบางทีก็จะทำได้ควรให้กรรมการการพระราชวังพิจารณาเสียโดยรอบว่าควรทำสิ่งใดบ้างและสิ่งใดควรทำอย่างไรเมื่อรวมกันทั้งหมดไม่ล้นเหลือเกินไปแล้วก็คงไม่ขัดข้อง แต่หนังสือพิมพ์ประมวลวันประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบได้ลงหัวข้อใหญ่ว่าว่าการภักดีต่อกษัตริย์สมัยนี้ไม่จำเป็น ตัวรองลงมาคัดค้านการสร้างเหรียญในที่ประชุมสภาเหรียญนั้นคือเหรียญรัตนาภรณ์ซึ่งเป็นเหรียญส่วนพระองค์สมเด็จพระพันวษาเมื่อได้ทรงหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้วได้ทรงส่งหม่อมเจ้าแววจักรจักรพันธ์ให้เชิญพระกระแสว่าทรงรู้สึกโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงพระดำริเห็นว่าในการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จนิวัตพระนครคราวนี้ซึ่งทรงเห็นชอบด้วยแล้วนั้นไม่เป็นประโยชน์อย่างใดเลยโปรดเกล้าให้ถือพระดำรินี้เป็นการเด็ดขาดไม่เปลี่ยนแปลง เดิมคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประกอบด้วยพันเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์ นาวาตรีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภารอนอและเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ครั้นถึงเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรมหมื่นอนุวัตรสิ้นพระชนม์ไป ผู้สำเร็จชุดใหม่จึงประกอบด้วยพระองค์อาทิตย์ประธานคณะ เจ้าพระยายมราชและเจ้าพระยาพิชเยนทรโยธิน เนื่องด้วยคณะผู้สำเร็จราชการป่วยไปสองคน คนที่สามคือพระยาพิชเยนทรโยธินจึงได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษาเพื่อฟังกระแสรับสั่งต่อไปเจ้าพระยาพิชเยนทรมีความเข้าใจผิดนึกว่ารับสั่งว่าไม่ทรงขัดข้องแล้วในการเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนครคณะผู้สำเร็จจึงมีจดหมายไปกราบทูลว่ารู้สึกปิติยินดีและโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อทรงได้รับจดหมายฉบับนี้แล้วสมเด็จพระพันวษาจึงทรงรีบตอบว่าคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เข้าใจผิดทรงพระดำริแน่นอนว่าการเสด็จพระราชดำเนินสู่กรุงสยามเป็นอันงด เมื่อเรื่องถึงคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็รู้สึกมีความโทมนัสเช่นกัน และเห็นว่าควรพยายามอย่างเต็มความสามารถในเรื่องนี้เพื่อสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงหายข้องพระทัย ในที่สุดคณะรัฐมนตรีได้เชิญพระยามานวราชเสวีประธานสภาผู้แทนราษฎรกับนายพลโทพระยาเทพหัสดินรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาปรึกษาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยและในที่สุดเมื่อขุนวรสิทธิ์ดรุณเวชผู้กล่าวคำพูดที่ไม่ต้องพระอัธยาศัยรับรองว่าจะไปเฝ้าสมเด็จพระพันวษาได้ตกลงกันว่าประธานสภาจะไปเฝ้าคนเดียวก่อนในวันที่เจ็ดกรกฎาคม เมื่อตกลงอย่างไรแล้วจึงจะนำขุนวรสิทธิ์ดรุณเวชไปพร้อมด้วยรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ในที่สุดเมื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ไปเฝ้าแล้วและ ได้กราบบังคมทูลว่ามีหนังสือพิมพ์ฉบับลงข่าวเรื่องนี้ไม่สู้ตรงต่อความจริงนักถ้อยคำที่กล่าวนี้ได้มีพูดในสภาผู้แทนราษฎรจริงแต่มีคำอื่นประกอบทำให้เบากว่าที่หนังสือพิมพ์นำไปลงมากแต่กระนั้นก็ดีประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ทักท้วงแสดงว่าไม่ถูกเพราะรัฐบาลยังเป็นรัฐบาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อมาดูไม่ต้องพระประสงค์อะไรอีกประธานสภาผู้แทนราษฎรจึงเห็นว่าไม่จำเป็นต้องนำขุนวรสิทธิ์ดรุณเวชและพระยาเทพหัสดินไปเฝ้าตามที่เคยดำริไว้เดิม พระองค์อาทิตย์ทรงมีหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวษาต่อไปว่าบัดนี้โดยที่พระยามานวราชเสวีประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เข้าเฝ้ากราบทูลแสดงความเสียใจและบรรยายถึงเหตุการณ์เกี่ยวแก่เรื่องนี้จนเป็นที่พอพระทัยแล้วจึงโปรดเกล้าให้แจ้งมายังข้าพระพุทธเจ้าว่าหากรัฐบาลยังมีความประสงค์จะอัญเชิญเสด็จนิวัตพระนครอยู่เช่นเดิมแล้วก็ไม่ทรงขัดข้อง แต่เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สอง พันสี่ร้อยแปดสิบ เลขานุการสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ ลงนามแทนราชเลขานุการในพระองค์ ได้มีหนังสือถึงนายพลโท พระยาวิชิตวงศ์วุฒิไกรว่า ด้วยได้รับรายงานจากเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีแจ้งว่า การจัดการเชิญเสด็จกลับสู่พระนครชั่วคราวชะงักไป ระหว่างคณะรัฐมนตรีลาออก กับระหว่างจัดตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ บัดนี้เวลากระชั้นชิดมามาก ไม่อำนวยให้สามารถจัดการเสด็จพระราชดำเนินกลับพระนครให้ทันกำหนดเดิม ซึ่งเป็นกำหนดภายในอายุแห่งคณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้ คณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาลงมติเห็นชอบตามนั้นแล้ว ความทราบถึงคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และมีบัญชาให้แจ้งมายังท่านทราบ เป็นอันว่าปีนี้ ซึ่งแม่ได้บอกว่าเต็มใจที่จะกลับ พร้อมทั้งได้จับจ่ายสิ่งของที่จะไปใช้ เวลาเดินทาง และเวลาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว ก็ต้องงดการเดินทางไปอีก การเดินทางกลับเมืองไทย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีหนังสือเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิวัตสู่พระนครเป็นการชั่วคราว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ แพทย์ประจำพระองค์ก็ยังไม่เห็นด้วยในการเสด็จกลับ แต่โดยที่เป็นพระประสงค์ของสมเด็จพระพันวษา และเมื่อได้พิจารณาพระชนมายุของพระองค์แล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับคำเชิญ ผู้ที่ตามเสด็จก็คือ แม่ พระอนุชา ข้าพเจ้า แหนน บุญเรือน ละม่อม อำไพได้เสียชีวิตไปเสียแล้ว หลังจากที่มาอยู่ได้ปีกว่าๆเท่านั้น แม่อยากจะส่งกลับเมืองไทยอยู่แล้ว เพราะร่างกายอ่อนแอมาก ทนอากาศไม่ได้ แต่ก็ไม่ทัน พระยาวิชิตและครอบครัวหลวงสิริและครอบครัว นอกนั้นมีครูไปด้วยสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชายอังกฤษ ซึ่งพระยาวิชิตเป็นผู้หามา ชื่อนายเพพิช เป็นลูกหลานของนักเขียนคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งมีคนรู้จัก เพราะหนังสือบันทึกรายวันของเขา ชื่อของบรรพบุรุษอ่านว่าพิปส์ แต่เราเรียกชื่อครูกันว่าเพพิช สอนแต่ภาษาอังกฤษ กายบริหาร และคุมเวลาลงเล่นน้ำในอ่างผ้าใบในเรือ ส่วนครูอีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงชาวสวิส ชื่อนางสาวแอช เป็นครูภาษาลาตินของข้าพเจ้าที่โรงเรียนใหม่ ตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แม่ได้ส่งข้าพเจ้าไปเป็นนักเรียนประจำที่โรงเรียนนานาชาติที่เจนีวา หรือ International School of Geneva ครูคนนี้มีความสามารถมาก ต่อไปได้เป็นอาจารย์สอนปรัชญาที่มหาวิทยาลัยบาเซล อันลือชื่อ สอนวิชาอื่นทั้งหมด คือภาษาลาติน ฝรั่งเศส เยอรมัน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าครูแอชคงต้องไปทบทวนและเตรียมการสอนอย่างมากก่อนที่จะออกเดินทาง เพราะเธอก็ทิ้งวิชาทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มานานแล้ว เมื่อสอนก็สอนได้ดีมากทีเดียว ก่อนที่จะเสด็จกลับก็ต้องจัดเครื่องทรงจักรีใหม่ ชุดแรกที่รัฐบาลได้ทูลเกล้าถวายไป บัดนี้เล็กไป และได้พระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเสียแล้ว จึงต้องจัดสร้างขึ้นใหม่ การเสด็จพระราชดำเนินคราวนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเอิกเกริกในหลักการทั่วไป ทางการเมืองไทยจึงเห็นว่าในระหว่างทางนั้น ควรจะถือว่าเป็นการเสด็จพระราชดำเนินส่วนพระองค์ และเมื่อได้เสด็จขึ้นตามเมืองท่า พึงถือว่าเสด็จอินคอกนิโต และขนานพระนามว่า His Royal Highness Prince อนันทมหิดล เพื่อตัดความเอิกเกริกและการรับรองในฐานะพระมหากษัตริย์ก่อนที่จะออกเดินทาง คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้พิจารณาเห็นสมควรที่จะให้มีหัวหน้าในขบวนเสด็จ และคณะรัฐมนตรีได้เสนอความเห็นชอบด้วยแล้ว จึงลงมติตั้งพระยาวิชิตวงศ์วุฒิไกรให้เป็นหัวหน้าในขบวนเสด็จในตำแหน่ง เรียกตามภาษาอังกฤษว่า Lord in Waiting คำไทยว่า มหาเสวกประจำพระองค์ พระยาวิชิตนั้นไม่ได้มาเฝ้าอยู่ในฐานะราชองครักษ์ และถึงทำหน้าที่พระอภิบาลก็ไม่ได้แต่งตั้งไว้ เราได้ออกเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์โดยรถไฟตอนค่ำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีผู้แทนรัฐบาลสวิสมาส่งเสด็จถึงมาเซย์วันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลาเช้าได้ลงเรือทันที ฝ่ายปกครองและฝ่ายทหารมาเฝ้าส่งเสด็จในนามของรัฐบาลฝรั่งเศส เรือชื่อมีโอเนียของบริษัทอีสต์เอเชียติกเป็นเรือที่ไม่ใหญ่นัก ตามรายงานของกัปตันของเรือวันแรกๆได้แต่เล่นเกมต่างๆที่มีอยู่เพราะอากาศเย็นเกินไปที่จะลงเล่นน้ำในอ่างผ้าใบและได้เริ่มเรียนหนังสือ ยี่สิบ ตุลาคมตามตารางเรียนนั้นไม่มีวันหยุดเลยแม้วันอาทิตย์ก็เรียนคงเป็นเพราะเวลาเรือจอดท่าและสามารถขึ้นบกได้คงไม่ต้องเรียน พระเจ้าอยู่หัวทรงเรียนสองวิชาตอนเช้าวิชาละครึ่งชั่วโมงตั้งแต่ แปดโมงสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตอนบ่ายภาษาอังกฤษไม่ได้กะเวลามีวิชาดังต่อไปนี้ภาษาฝรั่งเศสสี่คาบภาษาละตินสามคาบประวัติศาสตร์หนึ่งคาบคณิตศาสตร์สามคาบภาษาเยอรมันสองคาบวิทยาศาสตร์หนึ่งคาบรวมเป็นสิบสี่คาบหรือสามชั่วโมงและวิชาภาษาอังกฤษวันละหนึ่งชั่วโมงครึ่งพระอนุชาทรงเรียนสองวิชาตอนเช้าวิชาละครึ่งชั่วโมงตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตอนบ่ายภาษาอังกฤษไม่ได้กะเวลาเช่นเดียวกับพระเจ้าอยู่หัวมีวิชาดังต่อไปนี้ภาษาฝรั่งเศสสี่คาบภาษาเยอรมันสามคาบประวัติศาสตร์หนึ่งคาบคณิตศาสตร์สองคาบภูมิศาสตร์สองคาบวิทยาศาสตร์สองคาบรวมเป็นสิบสี่คาบหรือเจ็ดชั่วโมงและวิชาภาษาอังกฤษ เรียนและสนทนาวันละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ข้าพเจ้าเรียนสองวิชา ตอนเช้าวิชาละหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและหนึ่งชั่วโมง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีวิชาดังต่อไปนี้ ภาษาฝรั่งเศส สามชั่วโมง ภาษาละติน สามชั่วโมง ภาษาเยอรมัน สามชั่วโมง ภาษาอังกฤษ สามชั่วโมง พีชคณิต สองชั่วโมง เรขาคณิต สองชั่วโมง วิทยาศาสตร์ สามชั่วโมง ประวัติศาสตร์ หนึ่งชั่วโมง รวมทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง เมื่อถึงปอเซตวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากที่ผู้บังคับการตำรวจได้เฝ้าแล้ว ได้ขึ้นไปชมเมือง และซื้อของที่ร้านที่มีชื่อซิมอนอาร์สโต สิ่งสำคัญที่ซื้อคือหมวกกันแดด หมวกกะโล่ ตอนบ่าย นายกเทศมนตรีแห่งปอเซตเข้าเฝ้าเป็นทางการ พระยาวิชิตรายงานถึงพระองค์อาทิตย์ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้านาย และพระราชชนนี ทรงพระสำราญตลอดทาง เวลาเสด็จออกรับแขก ทรงมีสง่า แจ่มใส รับสั่งตามสมควร ไม่ประมา มีพระเสน่ห์อยู่ตามปกติ ในมหาสมุทรอินเดีย ระหว่างเอเดน และโคลัมโบ มีพายุแรง เรือถึงโคลัมโบช้าไป ยี่สิบ ชั่วโมง ทางกรุงเทพจึงวิตกว่าจะไปถึงเกาะสีชังช้ากว่ากำหนด ทางบริษัทเดินเรือรับรองว่าจะรักษากำหนดเวลาได้ โดยจะเร่งฝีจักรและจะไม่แวะเมืองมะละกาตามกำหนดเดิม วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เรือถึงปีนังเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา กรมขุนชัยนาทเสด็จขึ้นมาเฝ้าบนเรือพร้อมทั้งกงสุลไทย นายประสิทธิ์โลหนันท์ พระสราภัยสลิดการ สมุหราชองครักษ์ และขุนนิรันดรชัย ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระสราภัยและขุนนิรันดร์มาปีนังเพื่อสมทบขบวนเข้ากรุงเทพ วันที่ สิบ ข้าหลวงประจำปีนังมาเฝ้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พร้อมทั้งพระประยุรญาติเสด็จมาเฝ้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปเฝ้าสมเด็จกรมพระยาดำรงที่ที่ประทับ และไปดูสวนพันไม้และโบสถ์จีนที่อีแยอีตัม แล้วไปรับประทานอาหารกลางวันที่สถานกงสุล วันที่ สิบเอ็ด ถึงปอร์ตสเวตเทนแฮม เสด็จไปทอดพระเนตรการสวนสนาม และงานพิธีที่ระลึกถึงวันสงบมหาสงคราม ที่อนุสาวรีย์ทหารผู้เสียชีวิตในมหาสงครามนั้น ณ เมืองกัวลาลัมเปอร์ เสด็จไปอย่างส่วนพระองค์ ตอนบ่ายก็เดินทางต่อไป วันที่ สิบสอง ถึงสิงคโปร์ ทอดพระเนตรฐานทัพเรือและอู่ซ่อมเรือ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเรา คือได้ขึ้นเรือบินทะเลเป็นครั้งแรก ผู้สำเร็จราชการชาวอังกฤษได้เชิญเสด็จเสวยน้ำชาที่จวน เรือออกในวันเดียวกันนั้น วันที่ สิบสี่ ได้มีพิธีชักธงมหาราชและพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีแก่ข้าพเจ้าและพระอนุชาและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่หนึ่งแก่แม่ข้าพเจ้าและพระอนุชาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นห้าแก่ผู้บังคับเรือและของที่ระลึกแก่เจ้าหน้าที่เรืออื่นๆวันที่ สิบห้า เวลา หกนาฬิกาเรือถึงเกาะสีชัง กรุงเทพ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เรือข้ามสันดอนปากน้ำเจ้าพระยาและเวลาเที่ยงเข้ามาทอดสมอที่จังหวัดสมุทรปราการ สมเด็จพระพันวษาเสด็จมาที่สมุทรปราการเพื่อให้หลานได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าก่อนที่จะถึงกรุงเทพแล้วเรือก็แล่นขึ้นมาตามลำน้ำถึงกรุงเทพสองข้างแม่น้ำประชาชนเฝ้ากันแน่นโดยเฉพาะฝั่งพระนครโบกธงและร้องชัยโยกันเสียงดังรู้สึกตื้นตันมาก พระอนุชาต้องพันพระสอเพราะไม่ทรงสบาย เมื่อเรือถึงท่าราชวรดิตแล้วต้องตรงไปสวนจิตรลดาซึ่งเป็นที่ที่รัฐบาลจัดให้เราพักระหว่างที่อยู่กรุงเทพโดยไม่เข้าพิธีรับเสด็จ เสด็จพระราชดำเนินจากเรือพระที่นั่งเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศข้าราชการทหารและพลเรือนเฝ้ารับเสด็จณพระที่นั่งราชกิจวินิจฉัย วันที่ สิบหก พฤศจิกายนมีพระราชพิธีสมโภชพระเจ้าอยู่หัวคือการเวียนเทียนณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นไม่ได้เอ่ยถึงอีกแล้ววันนี้มีการสถาปนาแม่ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล และพระองค์อาทิตย์เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเสด็จมายังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อทรงนมัสการพระรัตนตรัยแล้วเสด็จประทับเฉพาะหน้าสังฆมณฑลและมีพระดำรัสแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะสมเด็จพระอนุชาตามเสด็จไปในพระอุโบสถด้วย วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายสมเด็จพระบรมราชบุปการี วันที่ แปด ธันวาคมเสด็จงานฉลองรัฐธรรมนูญณพระราชอุทยานสรานรม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเสด็จเยี่ยมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และสถานสวภา สมเด็จพระพันวษาเสด็จด้วยในฐานะองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย วันที่ สามสิบ ธันวาคมเจ้าพระยายมราชถึงแก่อสัญกรรมเราต้องไว้ทุกข์กัน วันที่ เก้า มกราคมพระราชทานธงประจำหน่วยยุวชนนายทหารณท้องสนามหลวงนอกจากพระภารกิจเหล่านี้ยังเสด็จไปที่วัดอีกหลายแห่งเป็นการส่วนพระองค์เช่นวัดเทพศิรินทราวาสวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมาบพิตร เดินทางกลับโลซาน วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พศ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็นสากล เป็นวันที่จะต้องเสด็จกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ วันก่อน คือวันที่ สิบสอง เสด็จไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสยามเทวาธิราช และกราบพระบรมอัฐิในพระบรมมหาราชวัง และได้ทรงมีกระแสพระราชดำรัสทางวิทยุกระจายเสียง ทรงขอบใจรัฐบาล และพสกนิกรที่ต้อนรับพระองค์อย่างดี และรับสั่งว่าจะตั้งใจเรียนจนสำเร็จเพื่อจะได้มาสนองคุณชาติที่รักของเรา เมื่อไปถึงสิงคโปร์วันที่ สิบห้า มกราคม ปรากฏว่าผู้โดยสารหญิงคนหนึ่ง ซึ่งลงเรือมาแต่ไส้งอนเป็นไข้ทรพิษ ฝีดาษ เรือต้องไปจอดยังด่านกักโรคกงสุลไทย หลวงวุฒิสารเนตินัทผู้เดียวได้รับอนุญาตให้มาเฝ้าที่เรือและต้องปลูกฝี ในเรือก็ต้องปลูกฝีกันทุกคน เป็นอันว่าอยู่ที่สิงคโปร์สองวัน โดยไม่ได้ขึ้นบกเลย เมื่อถึงปีนังก็เช่นเดียวกัน กงสุลผู้เดียวสามารถมาเฝ้าได้ เราก็ถูกกักอยู่บนเรือ เมื่อมาถึงโคลัมโบวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เจ้าหน้าที่จากทางบกขึ้นมาตรวจว่าทุกอย่างปกติแล้ว ลดธงสีเหลืองได้แล้ว ผู้สำเร็จราชการจึงเชิญเสด็จไปเสวยน้ำชาที่จวน และหลังจากนั้นเสด็จวัดทิพทูตมาราม ถึงมาเซ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ไปรับประทานอาหารกลางวันที่เมืองเล็กๆ ชื่อคัสซี่ อยู่ห่างจากมาเซประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มีทิวทัศน์สวยงาม ตอนบ่ายไปดูสถานีวิทยุ หลังอาหารค่ำไปขึ้นรถไฟตู้นอน ถึงโลซานก่อนเที่ยง วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด